การเริ่มต้นนักขายนะครับแบบมืออาชีพเนี่ยเริ่มจากไปสมัครงานครับ ใช่ไหมนะไม่ได้กวนนะไปสมัครงานก่อน ยินดีด้วยนะครับสำหรับนักขายที่ถูกเรียกสัมภาษณ์งานนะครับเป็น step ที่สอง ทุกคนก็จะทราบดีแหละว่าการได้สัมภาษณ์งานบริษัทเทพนะบริษัท ที่อยู่ในใจ บริษัทในฝันนะครับ มันพลิกชีวิตคุณได้เหมือนกันนะต้องบอกอย่างนี้พลิกชีวิตได้หลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นทางของการเรียนรู้นะครับเส้นทางของการมีประวัตินะมีโปรไฟล์ที่ดีอย่างเงี้ยมีความมั่นคงหรือได้เจอเพื่อนร่วมงานที่เก่งๆถูกไหมก็ต้องยินดีด้วยจริงๆนะครับทีนี้เรารู้แหละว่าสัมภาษณ์งานเนี่ย คือประการด่านแรกเลยนะครับในการได้เป็นนักขายที่คุณต้องการจริงๆนักขายในฝัน จะทำยังไงครับเพื่อสัมภาษณ์งานให้ได้งาน ถูกเรียกสัมภาษณ์ยังไม่จบนะครับเพราะว่าบริษัทยิ่งสูงยิ่งหนาวเคยยินไหม ยิ่งสูงยิ่งหนาว แคนดิเดตเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับตัวเลือกเยอะมากคนเก่งๆเสือสิงกระทิงแรดใช้คำนี้นะเสือสิงกระทิงแรดเนี่ยเพียบเลยนะครับ โปรไฟล์ก็เผลอๆเนี่ยเจ๋งกว่าเราอีกนะครับเราจะเตรียมตัวยังไงเพื่อให้สัมภาษณ์งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็เอาตามคอนเซปต์นะครับมาตรฐานทั่วไปที่ทำกันอย่างแรกต้องเรียนรู้บริษัทเลย บริษัทที่คุณสัมภาษณ์งานทำอะไรธุรกิจเกี่ยวกับอะไร ไปเช็คได้ในเว็บไซต์นะครับดูภาพรวม Product Service ต่างๆผลงานที่ผ่านมาอย่างเงี้ย ทำความรู้จักให้มากนะครับสำหรับบริษัทแต่ละที่ว่าผู้บริหารหรือ ซี อี โอ เนี่ยเป็นใครนะปกติถ้าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ชื่อดังเนี่ยข้อมูลจะเยอะอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นบริษัทที่ อาจจะไม่ไม่ได้มีโปรไฟล์ของผู้บริหารหรือว่า ซี อี โอ มากนักนะครับก็ต้องทำการบ้านนิดนึง วิธีคือเอาเว็บไซต์เนี่ยไป search จากนั้นเนี่ย ไป search ตัวเว็บในเว็บของกรมพัฒนาธุรกิจนะครับเอาชื่อบริษัทไปค้นในนั้นคุณจะได้เห็นรายนามผู้ถือหุ้นอย่างเนี้ยผู้บริหารเห็นงบการเงินต่างๆถือว่าเป็นการทำทำการบ้านนะที่ค่อนข้างลึกถึงถึงกลืนเลยถึงพริกถึงขิงเลยนะครับก็เรียนรู้ทุกซอกทุกมุมนะข่าวในวงการเขาเป็นยังไงบ้างธุรกิจเขาจะมีการ ขยายหรือว่ามีการลงทุนอะไรเมื่อไหร่นะครับหาอ่านตามข่าวธุรกิจได้นะตัวนี้ก็จะทำให้คุณมีชัยไปกว่าครึ่งละ ตัวที่สองคือการทำการบ้านเกี่ยวกับตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่คุณจะไปสมัคร ใช่ครับคุณไปสมัครพนักงานขายใช่ไหมหรือว่าผู้จัดการฝ่ายขายผู้บริหารฝ่ายขายอะไรก็ว่าไป มันเป็น job description นะครับที่คุณต้องลงรายละเอียดเหมือนกันนะ คือไม่ได้หมายความว่าสมัครงานบริษัทนี้ ผมจะขายของให้คุณครับหรือผมจะทำหน้าที่ในการไปหาลูกค้าเยอะๆคือมันมีอะไรมากกว่านั้นไง วิธีคือให้ดูว่า job description บริษัทเนี่ยตอนเขาประกาศรับสมัครเขาต้องการอะไรบ้าง ส่วนใหญ่นะถ้าเป็นนักขายที่เขาเรียก account manager นะ account manager ก็คือคนที่ต้องไปดูแลลูกค้า ที่เป็นรายใหญ่ หรือว่าเป็นขาประจำนะ ส่วนใหญ่จะเจอ Account Manager เป็นหลัก ก็จะต้องดูว่าหน้าที่มีอะไร เช่น คุยกับ C-level ได้อย่างเงี้ย สามารถรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าได้ดีนะครับ สามารถนำเสนอขายรักษาลูกค้าขายเพิ่ม หรือว่าหาไอเดียใหม่ๆ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยใช้เงินมากกว่าเดิมอย่างเนี้ย แล้วก็เรื่องของการวางกลยุทธ์ต่างๆ ในการขาย โดยเฉพาะการวิเคราะห์ตลาดหรือว่าวิเคราะห์คู่แข่งนะครับ ก็เป็นส่วนที่อาจจะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ซึ่งคุณก็ต้องทำการบ้าน เช่น Job Description บอกว่าต้องคิดกลยุทธ์การขายใหม่ และ หาข้อมูลเกี่ยวกับคู่แข่งอย่างเงี้ยเพื่อเอาชนะหรือได้ส่วนแบ่งตลาดมากขึ้น ก็ต้องไปศึกษาใช่ไหมว่าคู่แข่งของบริษัทที่เราไปสมัครเนี่ยมีใครบ้าง ทำธุรกิจอะไรบ้าง หรือว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยคล้ายคลึงกันแค่ไหนนะครับ เท่านี้เนี่ยก็ถือว่าทำการบ้านได้ดีมากๆแล้วนะ ทีนี้ วันสัมภาษณ์งานคงไม่ต้องเน้นนะครับ ให้ย้ำเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมกาลเทศะตรงเวลาพวกนี้ แต่งตัวให้มันดีอะไรอย่างนี้ อันนี้คุณต้องทำอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องมืออาชีพเนาะ ถ้าเป็นนักขายผู้ชายอย่างผมเนี่ยก็ทรงประมาณนี้เลยนะครับ อย่างผมก็อาจจะเต็มหน่อยมีไทด้วย ใส่สูทนะครับ ควรมีสูทดีๆนะครับ ที่มันเข้ากับตัวเราเนาะ แล้วก็เป็นสีสุภาพนะในการเข้าสัมภาษณ์งานทุกครั้งนะครับสำหรับสุภาพสตรีก็เหมือนกันนะก็จะเป็นแบบเหมือนสูทของผู้หญิงนะหรือว่าเดรสที่มันดูแบบมืออาชีพนะครับ อันนี้ก็จะทำให้คุณดูดีตั้งแต่แรกพบอยู่แล้วนะครับ สัมภาษณ์งานนะครับ มาตรงเวลามาก่อนเวลานะครับ อันนี้เราทำกันอยู่แล้วนะครับ เตรียมตัวให้พร้อม อยู่ในห้องสัมภาษณ์งานนะมาละ อันนี้เป็นตัวหลักละ ส่วนใหญ่ที่จะเจอนะครับก็คือ เช่นทำไมคุณอยากทำงานกับเรา หรือว่าคุณรู้จักเราดีแค่ไหน ถ้าทำการบ้านมาดีเนาะรู้จักเราดีแค่ไหนมันตอบได้เลย นะครับ เป็นบริษัทที่กำลังเติบโตมาก ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ที่ดีมาก หรือว่าตัวของ solution ตัวของผลิตภัณฑ์เนี่ยกำลังเป็นที่ต้องการของตลาด พยายามพูดทุกอย่างให้โลกสวยเข้าไว้นะ พยายามพูดทุกอย่างให้มันโลกสวย โดยที่ทุกอย่างมันอยู่บนความจริงด้วย เพราะว่าเราทำการบ้านมาใช่ไหมทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานความจริงนะครับ แล้วก็เป็น positive นะครับ เท่านี้ก็ถือว่าคุณทำการบ้านมาดี แล้วผู้ผู้สัมภาษณ์เนี่ยก็จะ happy มากนะครับ ทีนี้คำตอบที่ถูกถามว่าทำไมอยากร่วมงานกับเรานะครับ แน่นอนว่ามันก็มาจากการ research เหมือนกัน บริษัท เติบโตได้ดีในตลาด เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้บริษัทคือมีวิสัยทัศน์ที่ดี หรือว่าตัวของบรรยากาศการทำงาน culture น่าสนใจมาก แล้วเราก็รู้สึกแบบเป็นเกียรติมากแบบนี้ที่ได้มาสัมภาษณ์ หรือมีโอกาสได้ทำงานนะครับ ก็ตอบให้เป็นเชิงบวกแบบนี้นะครับ ทีนี้การเป็นนักขายเนี่ยส่วนใหญ่จะมีคำถามที่ เป็นเป็น คำถาม วัดใจนะ วัดกึ๋นนะนะวัดกึ๋นนักขายว่าคุณเจ๋งแค่ไหนนะครับเขาจะถามคุณเรื่องประสบการณ์ที่เก่าก่อน นะ ทีนี้เวลาเล่าอ่ะคุณคงไม่เล่าห้วนๆว่าอ๋อผมเคยเป็น top sales ครับหรือว่าผมเป็นนักขายก็มียอดขายประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บางเดือนก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ค่าคอมประมาณนี้ประมาณนี้ไม่ใช่แค่นั้น คุณจะต้องเล่านะครับสิ่งที่เรียกว่า sales process จำคำนี้ไว้นะ sales process นะครับ sales process คือ แพลตฟอร์มการขายที่องค์กรระดับโลกเนี่ยจะคล้ายๆกัน มันจะเริ่มไล่ตั้งแต่ process แรกก็คือการหา lead นะครับ คือกลุ่มลูกค้าที่เราดูแลมีใครบ้างเนาะ เรื่องต่อมาก็คือการทำนัด หรือว่ากิจกรรมการเจอหน้าลูกค้าการนัด ไม่ว่าจะโทรศัพท์จะออนไลน์จะไปเจอหน้าเนี่ยเป็นยังไงต่อวันด้วยนะครับ ตัวต่อมาก็คือเรื่องของการเข้าไปพบลูกค้าเนาะหรือ present เนี่ย ต้องสามารถอธิบายได้ว่าส่วนใหญ่คุณ present ใครบ้าง เช่นนักขายบางท่าน present ระดับจัดซื้อเยอะ นะครับ นักขายบางท่านบอกเจอแต่ manager หรือหลาย ๆ ท่านบอกเจอระดับผู้บริหารเลยอย่างเงี้ย คือไอ้เรื่องการไปเจอใครบ้างเนี่ยสำคัญนะ เพราะบางวงการบอกว่าเจอจัดซื้อเยอะ ๆ เนี่ยโอเค แต่ต้องเจอแบบถี่ๆ บางเจ้าบอกขอเน้น ๆ อยากให้เจอ C level เยอะ ๆ เพราะว่าตัวสินค้าเนี่ยต้องขายกับผู้บริหารหรือเจ้าของเท่านั้นแบบเนี้ย ประสบการณ์ตรงนี้มันจะทำให้ผู้สัมภาษณ์เนี่ย วิเคราะห์ได้ว่าคุณเหมาะกับองค์กรเขามากแค่ไหนนะครับทำการบ้านตรงนี้ให้เยอะๆ แล้วก็เล่าเรื่องให้แบบเป็นเรื่องจริงนะ อันไหนที่เป็นนัดที่น่าสนใจ เช่น อย่างผมบอกว่าเนี่ยผมเคยเจอ ซี อี โอ บริษัทชื่อดัง เจ้าหนึ่งแล้วก็ปิดการขายได้ ผมเนี่ยเล่ายังไม่พอนะ ผมเคยโชว์รูปให้ดูด้วยนะครับ เปิดมือถือแบบเปิดให้ดูเลยว่าเนี่ยอันเนี้ยผมถ่ายรูปคู่กับแกเลยตอนปิดการขายได้นะ ก็จะเสริมความน่าเชื่อถือเข้าไปอีกนะครับ แล้วมันก็จะมาไล่เป็น process เรื่อยๆ เพราะ present เยอะเนี่ยแน่นอนว่าสิ่งที่ เป็นภาษาเซลล์เนาะเขาเรียก pipeline นะครับ pipeline ก็คือดีล เช่นเวลาคุณเจอลูกค้าเยอะเนี่ยมีแนวโน้มว่าคุณจะเปิด quotation อย่างเงี้ยเปิดข้อเสนอให้ลูกค้าได้มากขึ้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ คุณก็มีโอกาสที่จะมี pipeline จำนวนมหาศาลใช่ไหมคุณจะสามารถตอบผู้สัมภาษณ์ได้ว่า ตอนอยู่ที่เก่าเนี่ยปีที่แล้วอย่างเงี้ยคุณทำ pipeline รวมๆกันน่ะจะประมาณ สามร้อย ล้าน ทีนี้ คุณสามารถตอบเขาเรียก conversion มี pipeline สามร้อย ล้านเนี่ยผมทำยอดได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน ก็แสดงว่าคุณมีความสำเร็จ conversion จากการเปิดดีลนะครับ เปิด pipeline อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะถามคุณอีกว่า อยู่ที่เก่าเนี่ยทำยอดได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยเวลาคุณเล่าเป็น process เนี่ยคุณสามารถเล่าภาพรวมแบบนี้ได้เพราะภาพรวมเนี่ยมันก็จะเล่าเป็นค่าเฉลี่ยเช่นต่อเดือนเนี่ยคุณสามารถทำได้ประมาณ ยี่สิบ pipeline pipeline ละหนึ่งล้านอะไรก็ว่าไปรวมทั้งปีอาจจะสองร้อยสี่สิบล้านบาททั้ง pipeline convert มาเป็นตัวเลขหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทอย่างเงี้ย มันจะแสดงให้เห็นว่าคุณมีความสามารถในการทำ pipeline ได้มากแค่ไหนนะครับและต่อมาก็คือตัวเลขหรือว่า track record นะคำนี้แหละ track record ที่ทำที่เก่านะ คุณมีความสามารถในการ generate นะครับหรือการสร้างเงินเนี่ยให้กับองค์กรนั้นเนี่ยเท่าไหร่ ก็ต้องยอมรับนะครับว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวเหมือนกันนะบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยก็คาดหวังนักขายที่เคยเขาเรียกเคยจับตัวเลข เคยทำดีลนะครับ อาจจะเป็นถึงหลายสิบล้านหรือขึ้นร้อยล้านก็ได้ บางที่เนี่ยล่อเป็นพันล้านเลยคิดดูดิ เป็นนักขายที่ต้องหาเงินหลักร้อยล้านเข้าบริษัทโหดไหมครับ โหดมากนะถือว่าคุณเก่งกว่าเปิดร้าน เอส เอ็ม อี หลายที่อีกนะครับเพราะ เอส เอ็ม อี เนี่ยจะประมาณสักห้าสิบล้านอย่างเงี้ยแต่คุณเนี่ยล่อคนเดียวเลยร้อยล้านนะแสดงว่าคุณเคยอยู่กับองค์กรที่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับในการขายนะทีนี้สัมภาษณ์เนี่ยตอบเรื่องของ track record ให้มันเป็นกระบวนการ นะครับกระบวนการขายแบบประมาณนี้ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถเป็นคนที่จับต้องได้ เพราะว่าความสามารถที่บอกว่าคุณเจ๋งคุณเก่งเนี่ย ความเป็นเซลล์คือวัดจากตัวเลข ยอดขายอ่ะใช่แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือคุณทำยังไงให้มันได้ยอดขายร้อยล้านถูกปะ ของปีที่แล้วเนี่ยแหละคุณก็ต้องเล่าให้เป็นฉากๆเลยว่า เฉลี่ยทั้งเดือนหรือทั้งปีคุณเจอลูกค้าประมาณเท่าไหร่ปั้น pipeline เนี่ยได้เท่าไหร่เจอลูกค้าประเภทไหนบ้างสามารถ convert มาเป็นตัวเลขจริงๆเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นคำถามเชิง performance นะครับ ต่อมาที่เจอเนี่ยก็คือเรื่องของทัศนคติหรือ attitude ก็แน่นอนนะครับเป็นเซลล์ ถ้าคุณมีประสบการณ์แล้วคุณเคยเป็น top sales เนี่ย คุณก็จะรู้อยู่แล้วว่าทัศนคติของเซลล์คือความสำเร็จ การเป็น top sales นะครับการที่จะกระหายนะเรื่องของ ความก้าวหน้านะครับเรื่องของผลงานหรือว่าตัวค่าตอบแทนอย่างเงี้ยที่มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับตัวนี้สามารถตอบได้เลยอย่างจริงใจใช้คำนี้เพราะว่าคงไม่มีนักขายที่ไหนเนาะบอกว่าอ๋อผมเป็นนักขายเพราะว่าตอนนั้นผมไม่มีงานทำครับแล้วก็จับพลัดจับผลูอย่างเงี้ยคือนักขายที่มีทัศนคติที่ค่อนข้างใช้ไม่ได้นะต้องบอกอย่างนี้นักขายที่ดีต้องโชว์นะครับเรื่องของการพาตัวเองนะแล้วก็องค์กรที่เป็นผู้ร่วมงานหรือว่าเคยเป็นหัวหน้างานเนี่ยประสบความสำเร็จไว้เสมอ นะครับคุณก็จะมีทัศนคติในการเป็นนักขายที่ที่ดีมากๆนะครับต่อมานะครับคำถาม ส่วนที่เป็นอุปสรรคอันนี้น่าสนใจ ที่มันน่าสนใจเนี่ยเพราะว่ายิ่งคุณ มีโอกาสไปสัมภาษณ์ตำแหน่งที่มันยากๆขึ้นมานะอย่างผมเนี่ยเคยตำแหน่งแบบ director อย่างเงี้ย ลูกค้าจะมีโจทย์เลยเช่นสถานการณ์ตอนนี้ลูกค้ามีอุปสรรคว่า ยังปิดการขายไม่ค่อยได้เยอะหรือว่าเจอคู่แข่งมาถล่มตลาดอะไรก็ว่าไป คุณจะมีวิธีแก้ปัญหายังไงในสถานการณ์นั้น อันนี้ต้องยอมรับว่าคุณต้องมีทักษะนะครับในการแบบ แก้ปัญหาที่เคยผ่านของจริงมาแล้วเหมือนกัน นะครับส่วนนี้มันจะเป็นส่วนที่ทำให้คุณหลอกตัวเองไม่ได้พยายามหากรณีศึกษาหรือว่าสถานการณ์ที่ใกล้เคียงหรือว่าตรงกับคำถามลูกค้าที่สุดเนี่ยแล้วก็ตอบเข้าไปด้วยความจริงนะครับว่าตอนคุณอยู่ที่เก่าคุณแก้ยังไงอย่างผมเนี่ยไม่ใช่แค่ปัญหาเรื่องยอดนะ มีปัญหาเรื่องของตัวทีมงานอย่างเงี้ย ตัวของ ลูกน้องเนี่ยเช่น ผมจัดการยังไงในการทำให้ลูกน้องทุกคนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะต้องเล่าว่าผมใช้ทักษะในการโค้ชนะครับทำให้นักขายทุกคนมีทักษะการขายที่เท่าเทียมกันนะครับแล้วก็สามารถ มีประสิทธิภาพหรือว่าวัดผลการทำงานเนี่ย เพื่อส่งเสริมให้ลูกน้องแต่ละคนเนี่ยสามารถปิดยอดขายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนแบบเนี้ยนะครับก็จะต้องเล่าไปตั้งแต่เรื่องการสอนการให้กลยุทธ์นะครับการเข้าไปช่วยนะครับหรือว่าการแก้ไขปัญหาต่างๆแทนลูกน้องส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่วัด คุณภาพของคุณได้เลยว่าคุณเจ๋งแค่ไหนในแง่ของการจัดการแล้วก็ทัศนคติหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะตำแหน่งที่จะต้องเป็นหัวหน้าคนนะอาจจะต้องมีการวัดผลเรื่องความเป็นผู้นำอย่างเงี้ย คุณก็สามารถตอบได้เช่นพนักงานที่อยู่กับคุณเนี่ยนอกจากตัวเลข ทุกคนเนี่ยเฉลี่ยคือสูงถึงเป้าแล้วก็ happy happy ก็วัดจากพนักงานไม่ค่อยลาออกนะครับจริงๆถ้าแน่จริงเนี่ยไม่ผิดนะถ้าจะบอกว่า โทรไปสอบถามนายเก่าผมได้นะหรือว่าเจ้าของบริษัทถ้าเกิดคุณมั่นใจนะครับว่าที่เก่าก็รักคุณอยู่แล้วนะแล้วก็สามารถ reference ได้ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่โอเคมากๆแล้วก็เชื่อใจว่าคนที่จะเขาเรียก reference เนี่ย สามารถให้เครดิตที่ดีกับคุณได้นะครับอันนี้ใช้ได้ไม่ผิดเลยนะครับ ก็จะเป็นภาพรวมครับของการสัมภาษณ์งานตำแหน่งพนักงานขายเนี่ยจะเห็นว่าไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนขนาดนั้น เป็นเรื่องจริงด้วยซ้ำนะครับการเล่าแล้วก็เล่าด้วยความมีทัศนคติเชิงบวกนะครับเล่าด้วย attitude เล่าด้วย performance ที่เป็นจริงนะครับเท่านี้เนี่ยผมมั่นใจว่าคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในการสัมภาษณ์งานมากขึ้นแน่นอนครับผม